สวัสดีค่ะ กลับมาจากออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ได้ พัสดุที่สามีสั่งให้นะคะกะว่าจะไม่ช้อปปิ้ง พอเห็นแล้วมันก็ทนไม่ไหวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันคืออะไรตัวเราน่ะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไร มันก็คือ โอ๊ยทำไมมันดูเล็กจังเลยวะ กระเป๋าเดินทางค่ะทุกคน อ่ะ ของ Guess นะคะเราชอบแบรนด์นี้มากค่ะเราบ้า Guess เรามีแบบกระเป๋า Guess เยอะมาก เธอมันถูกมากเลยอ่ะ อุ้ยสีน้องเขาสวยเด้อนี่นะคะ ทุกคนมันถูก160ทุกคนมันถูก160 160 ยูโร นี่เขามีป้ายให้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมเอาไว้ใส่แบบ ใส่ชื่อเรานี่นะคะ มาดูข้างในกัน อันนี้เป็นแบบว่าเวลาเราถือขึ้นเครื่องเนาะ เราชอบสีมันมากเลยอะ มีตำหนิปะเนี่ย อุ้ยตรงนี้มันงานไม่ดีอะเห็นไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูข้างในกัน หนักกี่โลวะเนี่ย ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะสวย เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับใบเก่าของเราให้ดูนะ นี่นะ ใบนี้ใหญ่กว่านะคะ ใบนี้ใหญ่กว่านะคะถ้าเปรียบกัน ความหนา เท่ากันแหละเนาะ นี่นะคะเห็นไหมพอวางเทียบข้างๆ ตรงนี้มันจะยาวออกมากว่าเห็นปะ มองอย่างนั้นมันไม่เห็นอะแต่ว่าเรามองข้างบนอย่างเงี้ยเราเห็น ก็ไม่ต่างกันมากนะคะก็ได้อยู่ น้องสวยนะคะน้องสวย อุ้ยทริปอัมสเตอร์ดัมของดิฉันนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วค่ะกับ Guess ไหนล้อเขาจะไม่ดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตใช่ไหม <laughs> ได้อยู่ จ้า ตัวนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ตัวเก่า ตัวนี้น่ะแพงกว่า ตัวนี้ได้อยู่นะคะ สวย แต่เราชอบ เราเป็นคนบ้าแบรนด์ Guess มากค่ะทุกคน <laughs> อย่าอ่อนเนาะ มาอวดกระเป๋าซื่อๆนี่ไหม นี่นะคะ ของขวัญในวันอะไรก็ไม่รู้จากสามีนะคะ ให้นางซื้อให้ ฉลองได้งานใหม่มั้ง เราจะไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ กับทริปกระเป๋าเดินทางไป ฮอลแลนด์นะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ ปัญญาอ่อนมากเลยคลิปนี้นะคะ แค่แบบ อวดกระเป๋าสวยๆเฉยๆนะคะ อ่ะมาสาระนิดนึง ส่วนมากกระเป๋าของแบรนด์ Guess นะคะเขาจะเป็นกระเป๋าที่แบบ อยู่ในมาตรเขาเรียกว่าอะไรคนทั่วไปนะคะ สามารถจับต้องได้เป็นแบรนด์ที่ไม่แพงนะคะ อยู่ในราคากลางๆนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ถือว่าราคาก็สูงอยู่นะ ถ้าเกิดใครแบบว่าจะซื้อกระเป๋าแบบอย่าเพิ่ง แล้วกำลังคุณไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งมองไปที่แบบของมันราคาแบรนด์เนมอย่างแบรนด์ใหญ่ๆ เช่นหลุยส์ชาแนลหรือกุชชี่หรือ อะไรแบรนด์ใหญ่ๆนะคะ อย่าเพิ่งมองไปถึงขนาดนั้น ถ้าคุณอยากจะได้นะคะ ก็ลองเลือกซื้อกระเป๋าใบที่มันแบบว่าราคามันจับต้องได้ก่อน แล้วเราค่อยขยับขึ้นไปเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ ถ้ากำลังเงินของเราไม่ถึงนะคะ แล้วก็ ซื้อผ่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่แนะนำหรอก เราก็ไม่ได้แบบอยากไปเสือกนะว่าแบบอย่าไปเสือกชีวิตคนอื่น เขาจะซื้อผ่อนซื้อสดก็เรื่องของเขา แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณซื้อผ่อนมาคุณก็ต้องแบบไปจ่ายเงิน ดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย ค่าดอกค่าอะไรอีกค่าผ่อนตามบัตรเครดิตถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะซื้อใบที่มันสามารถจับต้องได้ เลือกเล่นแบรนด์เล็กๆมาก่อน อย่างเช่นพวกแบรนด์ไทยก็จะเป็นของลินใช่ไหม แบรนด์ของสิงคโปร์ก็จะเป็น Kiss and Chow ใช่ไหม แล้วถ้าแบรนด์ของ อเมริกาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Guess นะคะ แต่เจ้าของนะคะ คนที่เขาอะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เขาเป็นคนฝรั่งเศสแล้วเขาย้ายไปอยู่อเมริกา เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ที่มาที่ไปของ Guess อะมันยังไงบ้าง คือในตัวเราอะเรามีทั้งรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาจัดเต็มให้ดูนะคะว่า Guess ครบชุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนจะบอกว่ามันเลิศมากนะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะ กระเป๋า Guess นะคะ เขาจะไม่ใช่หนังเหมือนถ้าเกิดเป็นแบรนด์ใหญ่ๆชาแนลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหนัง หนังคาวงคาเวียหนังอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ของ Guess นะคะเพราะว่าแบรนด์เขาไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเขาคนสามารถจับต้องได้ง่ายแล้วก็เขาก็เลยใช้เป็นนะคะเป็นพวกแบบพลาสติกนะคะเป็นหนัง PVC นะคะในการทำกระเป๋านะคะดังนั้นตัวนี้นะคะมันก็ไม่ใช่หนังนะคะทุกคนมันจะเป็นหนัง PVC คือเป็นเหมือนพลาสติกนั่นแหละก็เป็นพลาสติกนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเราก็โอเคนะเราชอบแบรนด์นี้นะคะทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาทำแบบเป็นคลิปของ แฟนคลับ Guess นะคะทุกคนไปแล้ว